ปฏิสนธิจิต จิตเกิดขึ้นสืบต่อจากจุติจิตของชาติก่อนนั่นคือเกิด ชาติก่อนคืออดีต จิตที่เกิดสืบต่อจากอดีตชาติคือปัจจุบันชาติ ความเกิดของจิตที่ทำกิจสืบต่อจากชาติก่อน เป็นบุคคลนี้นะคะ น่ากลัวไหมคะ ถ้าจะพูดถึงกลัวตายเนี่ย เกิดเนี่ยน่ากลัวไหม คะ คิดก็ไม่ออก ใช่ไหมคะ ว่าจะกลัวดีหรือไม่กลัวดี แต่ก็คือไม่รู้ค่ะ ก็ไม่รู้แล้วจะไปกลัวอะไร ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเมื่อปฏิสนธิจิตดับแล้ว จะไม่ให้จิตอื่นเกิดสืบต่อได้ไหม ทั้งๆที่จิตก็เกิดดับสืบต่อตลอดก็ไม่รู้ ว่าเป็นนิยามะนะคะ เป็นสิ่งที่จะต้องเกิดขึ้นเป็นไป เมื่อนามธาตุเกิดและดับไป ปราดไปโดยไม่เหลือเลย โดยสิ้นเชิงนะคะ เป็นปัจจัยให้จิตและเจตสิกเกิดสืบต่อทันที ไม่มีระหว่างคั่น แต่ว่าสภาพธรรมะที่เป็นนามธรรมเนี่ยค่ะ มีกิจหน้าที่การงานเฉพาะแต่ละอย่าง ไม่ใช่เกิดมาเป็นกระดาษ เกิดมาเป็นต้นไม้ หรือเกิดมาเป็นอย่างอื่นนะคะ แต่ว่าเกิดเป็นธาตุรู้ เพราะฉะนั้นธาตุรู้แต่ละขณะนั้นก็ทำกิจรู้แต่ละอย่าง เพราะฉะนั้นปฏิสนธิจิตเกิดเป็นธาตุรู้เกิดขึ้นนะคะ ทำกิจสืบต่อจาก จิตขณะสุดท้ายของชาติก่อน ไม่มีใครเดือดร้อนเลย ใช่ไหมคะ จิตนั้นดับไปแล้วก็เป็นปัจจัยให้จิตขณะต่อไปเกิดสืบต่อ จนกระทั่งถึงขณะนี้ แต่ว่าจากปฏิสนธิจิต เมื่อปฏิสนธิจิตดับ กรรมที่ทำให้เป็นบุคคลนี้ ตอนนั้นยังไม่รู้เลยใช่ไหมคะ จะเป็นใครรูปร่างหน้าตายังไง พ่อแม่พี่น้องเพื่อนฝูง มิตรสหายลาภยศสักการะเสื่อมลาภเสื่อมยศที่จะเกิดขึ้นในชาตินั้นไม่มีใครสามารถที่จะรู้ได้ แต่ต้องเกิดเป็นไปตามเหตุตามปัจจัย